ข้อ 12เนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งคือเขาไม่สนใจอ่ะเศษส่วนเขาก็คิดแบบเศษส่วนไปเลย อันนี้คือ x อยู่ฝั่งเดียวกันแล้ว แล้วก็ตัวเลขรวมก็อยู่ฝั่งเดียวกันแล้ว เขาก็คิดฝั่งใครฝั่งมันเลย อย่าง 2x ลบ x ส่วน4เนี่ยคำว่า x ส่วน4ตรงเนี้ย เขาเขียนอีกแบบหนึ่งได้ เขียนว่า เศษ1ส่วน 4x หรือ x ส่วน3ก็จะเขียนเป็นเศษ1ส่วน 3x เนี่ยเขาก็จะเอาไอ้ตัวส่วน3เนี่ยออกมาไว้ข้างหน้า แต่ข้างบนมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็เขียน1ส่วน3เอา เขาก็จะเอา2ลบด้วย1ส่วน4มันก็คือ2ส่วน1ลบด้วย1ส่วน4อันนี้ก็คูณ4คูณ4ก็จะกลายเป็น8ส่วน4ลบ1 4 8ลบ1 8ลบ1ก็เหลือ7ก็เป็น7ส่วน4 x แล้ว4บวก3ส่วน8อ่ะมันก็คือ4ส่วน1การบวกกันทำส่วนเท่ากันก็คูณ8คูณ8 8 4 3 2 3 2 3 3 4 3 5 3 5ส่วน8ครูหนูชอบแบบนี้ไม่ต้องเขียนเยอะแป๊บเดียวได้อันนี้เลย ก็ได้ไม่มีปัญหา แล้วพอถึงตรงนี้7ส่วน 4x เท่ากับเศษ35ส่วน8เศษส่วนคูณอยู่กับ x ก็คูณเศษส่วนแต่กับเศษกับส่วนเขา อันนี้ก็ตัด ตัดตัดตัดอันนี้ก็7 1 7 7 5 3 5 4 1 4 4 2 8นี่เหลือ x เท่ากับ5ส่วน2แบบนี้ก็เร็วดี